ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้พามาล้อมปลาทะเลเนาะพี่น้องเนาะแล้วตะไคร้เฮาสี่เส้นเครื่องของเพิ่นก็ล้อมเหมือนกันครับจะเป็นสามเส้นเครื่องพี่น้องของเพิ่นติดแล้ว ของผมยังบ่รู้ว่าสิติดหรือบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะลุ้นกันครับ อู้มีปลาขึ้นแล้วครับผมว่ามันติดมองเฮาบ่พี่น้องไปลงไปเบิ่งกันครับผม ปลาดานมองอยู่ครับจะถือบ่ถือก็พี่น้องเด้อ อู้ถืออยู่ครับดีดีดี ปลากระบอกครับผมอู้ใส่งามครับผมอืมเห็นบ่ปลากระบอกใส่งามครับผมเขาตัวนึงแล้วครับผมพี่น้องขออนุญาตปลดลงไปอีกรอบนึงแล้วครับพี่น้อง มานี่ครับ มาทำมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันครับว่าที่มีบ่ พี่น้องเอ้ย น้ำทะเลคุณอู้ปลาลิ้นหมาครับผมนี่ปลานี่แซ่บเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่นี่นี่ครับตัวนี้แซ่บครับนี่ ไปทอดนี่โอ้สุดยอดครับนี่หมกก็แซ่บพี่น้องขออนุญาตปลดก่อนครับ นี่คุณบรรยากาศพูดมีเรือเนาะคนลงไปใส่เตะมันได้ครับมันได้บักยังไง ผมก็อยู่ข้างๆฟังสิเนาะผมก็ได้ตัวน้อยเนาะพี่น้องมันก็พักกันปลดอยู่ผมพี่น้องเอ้ย ว่ามันบ่ได้เพราะว่าผมมันตายไงครับผมสี่เส้นเครื่อง น้องได้ก็ได้ตัวใหญ่รถปลากระบอกได้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตปลดมันรุ่นน้ำกันอีกครับ ป้องนี่โอ้ได้เด้ถือแล้วพี่น้อง น้ำทะเลจากคุณครับมือนี่ปลายัง นี่ครับเจอแล้วนี่สามเยี่ยมปลายังบุครับพี่น้องขอปลดก่อนพี่น้อง พี่น้องมันรุ่นน้ำกันครับผม ยามมาแล้วครับพี่น้องอู้หูปูม้าครับผมปูม้าน้อยครับนี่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 เห็นไหมปูม้าน้อยครับขออนุญาตปลดก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝ้าขึ้นมาปลดไม่ก็ได้ครับผม เบิ่งอีกก้อนเบิ่งอีกก้อนพี่น้องเบิ่งอีกก้อนรอบนี้ ว่าจะมีเตรียมอีกวะ ไม่เห็นครับ ครับ อายุหากินเก่าเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ใส่ก็ได้พี่น้อง เข้ามาเบิ่งมองเขาไอ้นี่เป็นไส้หาดครับผม น้ำตื้นเนาะ ตื้นทะเลซับ ตรงทางนี้ดูคือเห็นเรียนมาทางนี้อยู่พี่น้อง อู้นี่ครับพี่น้องนี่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 เห็นบ่ ปลาลิ้นหมาปลาลิ้นหมานั่นปลาเสียบครับผม กุ่นอู้สองตัวครับพี่น้องเห็นบ่ สองตัวสองตัว เห็นบ่สองตัวครับผม นี่ปูปูนี่ก็ทอดเสียบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมทำมาปลดครับเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน ไม่ถืออีกบ่ นี่ทำมาปลดนะครับเนาะ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ผมจะทำมาปลด รอบนี้ครับลงรอบที่สองรอบรอบที่สองนะพี่น้องเนาะ อู้ยัง อู้ปูครับผมพุ่น พุ่นพุ่น ปูตัวนี้ครับผมเห็นบ่ ปูดาวครับผมปูดาวนั่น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 เห็นบ่นี่พี่น้องเดี๋ยวผมครับปลดครับรอบนี้มันอยู่ปูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน นี่ก่อนครับเบิ่งอีกก่อน ปูดาว อู้อันนี้ปลาครับผมปลานี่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 ถือรอบนี้ถือหลายตัวอยู่ น้องเอ้ย ถือหลายตัวอยู่ รอบนี้ อืม ขออนุญาตปลดก่อนครับปลดก่อนแป๊บนึงครับ พออีกแล้วครับพออีกแล้ว เบิ่งทำกันครับ เอาไปเสร็จแล้วคุณคุณคุณเห็นปะพี่น้องปลาลิ้นไม้แล้วครับนี่เงี้ยเสียบพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ เงี้ยเสียบครับผมนี่ ขออนุญาตปลดกันครับมาผู้เดียวไทยผู้เดียวพี่น้องเอ้ยคุณ ได้หลายนั่งปลดทั้งคุณพี่น้อง <laughs> เอา ไปใส่แล้วไว้ตาดำคุณครับเรือเขาลากหวนขึ้นกันครับพี่น้อง ครับตัวนึงพี่น้อง อืมครับ ปลายังเนาะ น้องเอ้ยโอ้นี่ปลาไส้ไงครับผมนี่เห็นปะปลาไส้ครับผมกินแซ่บกันครับพี่น้องนี่ ครับปลาลิ้นหมาก็ได้หลายเต็มอยู่แล้วครับพี่น้องแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับผมถ้าปลดเนาะพี่น้องเนาะช่วงมันถึกเนาะ เดี๋ยวผมก็ค่ารุ่นไปเรื่อยๆนะครับผมไปไป อ่ามันบ่มีเขาก็ขึ้นครับผมไปสรุปผลงานครับผมอยู่บ้านคนละพี่น้องขอปลดก่อนปลดปลาตัวนี้ก่อนพี่น้องปลาไส้ไงครับพี่น้องผมน้องพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งเบิ้งคุณอ่ะ มึงรู้ลาบซาบอีปูไหมโอ้โห คุณ ปื๊ดมึงดูลงแป๊บเดียวพี่น้องไอ้มีแต่ปูคุณนะ มึงดูคุณนะ เออ แม่ไข่กับมีพี่น้องเอ้ย คุณ โอ้ปลาจะไปใส่พี่น้อง มีแต่ปูครับผมโอ้ปูโคตรอีหลี ปูน่ะ โอ้โคตรโคตรโคตรคุณมึงดู คุณน่ะ ลาบซาบเลยแม่พี่น้องปื๊ดมีแต่ปู ปลดไว้บ่มี ม่วงมุนเบิดเลยพี่น้องเอ้ยมีแต่ปูแนวนี้ เออ ขึ้นหลายครับผมแต่ปูปูโคตรดี เออนะครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานครับผม เบิ่งครับนี่ นี่ครับปลา ที่ได้เนาะครับส่วนมากก็มีแต่ปูครับนี่ครับปลาดินหมากินแซ่บๆด้วยพี่น้องได้หลายอยู่แต่ว่าผมไม่ได้ทายลงนะพี่น้องเนาะนี่ ปลากินแซ่บครับผม ปลาดินหมาปลาไส้ครับผมเขาเอิ้นเจอปูดอกเดียวครับจอดเลยพี่น้องเอ้ยคุณยังปวดบ่เลี้ยวอยู่ <laughs> ยังปวดบ่เลี้ยวอยู่ครับผมพุ่น โอ้ดอกเดียวจอดเลยครับผมมาสิได้ยิงเนี่ยมาสั่นพี่น้องกับปลาก็ได้หลายอยู่ได้พี่น้องมันได้หน่อยดิได้หลายอยู่ มันจะปูครับต้นหลายเนาะ ปลานี่เฮ็ดกินทอดกินแซ่บๆพี่น้องปลา ที่นี่ก็จบสำนี้นะครับผมเอาไว้คลิปหน้าครับดิหาอยู่หากินทั้งไหนอีกพี่น้องตามรับชมกันครับผมสวัสดีครับ